สวัสดีครับคุณครูจอห์นนี่ สวัสดีครับเพื่อนเพื่อน ให้พี่ๆทุกคนนะครับหงายฝ่ามือไว้ที่หน้าตัก หงายฝ่ามือไว้ที่หน้าตักนะครับ ให้พี่ๆทุกคน กำหนดสติรับรู้ ไว้ที่ลมหายใจ หายใจเข้าลึกๆ ที่แข็งแรงทั้งสองข้างขึ้นมา มือข้างหนึ่งทำพี่เลิฟ อีกมือหนึ่งข้างหนึ่งทำพี่แอล โอเคครับผม ให้พี่ๆนับถอยหลัง พร้อมกับสลับมือนะครับ นับถอยหลังจากยี่สิบ ลงมาเรื่อยๆอ่ะพร้อม ยี่สิบ สอง หนึ่ง และสุดท้ายศูนย์ คุณครูมีเรื่องเล่ามาเล่าให้พี่ๆฟังนะครับ เรื่องเล่ามีอยู่ว่า มีครอบครัวครอบครัวหนึ่ง อาศัยอยู่ในบ้านหลังหนึ่ง มีทั้งหมดสี่คน มีพ่อแม่ ลูก นะครับ มาวันหนึ่ง พ่อของเด็กชายเอ เกิดล้มป่วย ทำให้แม่ต้องรับภาระทั้งหมด แม่ของเขาดูแลทุกอย่าง หุงหาอาหาร หาข้าว หาน้ำ หาเงินมาจุนเจือครอบครัว เพื่อให้ครอบครัวได้อยู่รอด หาเงินมาซื้อยาเพื่อรักษาคุณพ่อ แต่มาวันหนึ่ง คุณแม่ที่เป็นเสาหลักแทนคุณพ่อ เกิดล้มป่วย ทำให้เด็กชายเอ ต้องรับหน้าที่แทนคุณแม่และคุณพ่อ เพื่อที่จะดูแลน้องๆ ดูแลครอบครัว ดูแลคุณพ่อ ดูแลคุณแม่ เช้าวันหนึ่ง นายเอ ได้เดินเข้าไปในป่า เพื่อที่จะไปหาสมุนไพรมารักษาคุณพ่อและคุณแม่ เดินวนไปวนมาในป่า เดินลึกเข้าไปลึกเข้าไปเรื่อยๆ ทำให้นายเอ หลงป่า นะครับ สำหรับเรื่องเล่าที่ครูเล่าไปเมื่อกี้ พี่ๆเห็นตัวละครใดบ้างครับ พี่ๆรู้จักตัวละครใดบ้าง มีใครบ้างเอ่ย มีใครบ้างนะครับ
พ่อแม่ลูกน้อง
มีคุณพ่อ คุณแม่ แล้วก็นายเอหรือลูกใช่ไหม แล้วก็มีน้องอีกหนึ่งคน รวมกันเป็นกี่คนครับในครอบครัวนี้ รวมกันเป็นสี่คน เอาละครับ คุณครูมีคำถามที่จะมาถามพี่ๆ พี่ๆคิดว่าทำไมพี่ชายคนโตเขาถึงหลงป่า
ไปหาสมุนไพรอยู่ป่าลึก
เพราะไปหาสมุนไพรอยู่ป่าลึกเกินไป อ่ะมีใครจะตอบอีกไหมครับ อ่ะใครจะตอบยกมือ อ่ะพี่เอียว เพราะแม่ล้มป่วย พี่ชายคนโตก็เลยไปหา ทำให้ทำให้เป็นอะไรครับ ทำให้หลงป่า โอเคครับ มีใครจะตอบอีกไหมครับ อ่ะพี่แชมป์ แชมป์ว่ายังไงครับ
ไปลึกครับ
ห้ามเข้าไปลึก เพราะไม่งั้นจะหลงป่าใช่ไหมครับ โอเคครับ เป็นคำตอบที่ดีมากนะครับ ครูมีคำถามนะครับ ถ้าพี่ๆเป็นพี่ชายคนโต พี่ๆจะมีวิธีการเอาตัวรอดในป่าอย่างไร ให้พี่ๆยกมือที่แข็งแรงขึ้นมา ใครที่จะตอบยกมือที่แข็งแรงขึ้นมา อ่ะพี่พอตเตอร์ครับ ช่วยเหลือตัวเอง ช่วยเหลือตัวเองอย่างไรลูก ต้องเตรียมอาหารก่อนเข้าป่า ถ้าพี่แชมป์เป็นพี่ชายคนโต จะมีวิธีการเอาตัวรอดในป่าอย่างไร วางก้อนหิน วางก้อนหินไว้เพื่อที่จะ จะได้ตามทางมาทางกลับได้นะครับ เป็นคำตอบที่ดีมากเลย พี่ข้าวฟ่างนะครับ
เตรียมอาหารเข้าของ แล้วก็
อ่ะโอเคครับเป็นคำตอบที่ดีมากๆเลย อ่ะ คุณครูมีอีกคำถาม คำถามหนึ่งนะครับ ถ้าพี่ๆป .สาม จะต้องเดินทางไปในสถานที่ใดๆสักแห่ง โดยลำพัง พี่ๆจะมีวิธี การเตรียมตัว หรือวางแผนการเดินทางอย่างไร คุณครูมี อุปกรณ์นะครับ ให้พี่ๆทุกคน รับส่งด้วยความนอบน้อม คนส่งส่งด้วยความนอบน้อมคนรับรับด้วยความนอบน้อม คนแรกหยิบเลยครับขอบคุณครับ คนส่งส่งด้วยความนอบน้อมคนรับ คุณครูก็ขอขอบคุณพี่ๆที่พี่ๆตั้งใจเรียนตั้งใจทำกิจกรรมตั้งใจตอบตอบคำถามอย่างเต็มที่ สำหรับวันนี้พี่ๆเก่งมากๆเลย คุณครูภูมิใจในตัวพี่ๆมากๆขอให้พี่ๆรักษาความดีนี้ไว้ต่อไป และเตรียมตัวที่จะเรียน ในคาบเรียนต่อไป หลังจากนี้นะครับให้พี่ๆทุกคนขอบคุณคุณครู ขอบคุณเพื่อนๆขอบคุณตนเองขอบคุณทุกสรรพสิ่งบนโลกใบนี้
ขอบคุณครับคุณครูจอนนี่ ขอบคุณครับเพื่อนเพื่อนขอบคุณครับตัวเองขอบคุณทุกสรรพสิ่งบนโลกใบนี้